สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมชายเดียวครับ กับช่อง Deepal Galax by น้าเดียวนะครับด้านหลังผมครับเป็นรุ่นยอดฮิต Deepal S07 สีขาวนะครับ เตรียมส่งมอบและวันนี้ประมาณ 11 โมงนะครับ หลายคนครับ เลือกสีขาวแต่ภายในสีส้ม แต่คันนี้เป็นสีขาวภายในสีดำเดี๋ยวผมพามาดูครับว่าภายในสีดำนะครับ มันจะสวยเข้ากับสีขาวขนาดไหน แล้วก็คันนี้มีการติดตั้งพรมแบบพิเศษก็คือเป็นพรม 6D นะครับ แล้วก็จะมีตัว ดักฝุ่นด้วย ซึ่งตัวนี้มันมีประโยชน์ยังไงกับตัวระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เรื่องความสวยงามของตัวรถเนี่ยเราไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าทุกท่านทราบมาดีแล้วนะครับว่าตัว S07 เนี่ย มันสวยงามขนาดไหนนะครับด้วยรูปทรงที่ออกแบบตามหลัก Aerodynamic นะครับ ให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานแค่ 0.25 เท่านั้น นะครับ ซึ่งเทียบเท่ารถสปอร์ตระดับโลกเลยนะ ล้อก็ 20 นิ้วนะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ไฟเบรกเป็นทรงตั้งครับ เหมือนฟอร์มูล่าวันเลยนะครับ นี่ไฟเบรกครับ เป็นทรงตั้งแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแนวยาวนะครับ ตลอดซ้ายถึงขวาขวาถึงซ้ายเลยนะครับ อันนี้ผมบอกไปครับ ว่าจะพามาดูภายในครับว่าภายในสีดำนะครับ มันจะสวยขนาดไหนนี่ครับผม นี่คือภายในสีดำออกจะมืดๆไปหน่อยเนาะ นี่ครับแล้วก็มี ambient light ครับสีฟ้านะครับ ซึ่ง ambient light เนี่ยเราสามารถปรับสีได้นะครับ อยากได้สีอะไรก็ปรับเป็นสีนั้นได้เลย ปรับได้ 64 สีเลยนะครับ แต่ตัวนี้ครับมันเป็นรถที่เตรียมส่งมอบเพราะนั้นยังมีตัวพลาสติกหุ้มเบาะอยู่นะครับ ยังไม่ได้แกะออกนะครับ นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไปครับ ตัว ผ้ายางครับเป็นแบบดักฝุ่นนะครับ มันจะเป็นใยๆแบบนี้ครับ นี่ฮะมันจะดักฝุ่นให้อยู่ในตัวผ้ายางนะครับ มันก็จะไม่ฟุ้งกระจายอยู่ในห้องโดยสาร ซึ่งนะครับตัวในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีตัวกรองแอร์นะครับกรองแอร์ซึ่งมันจะเป็นพวกกรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ดักฝุ่นแบบนี้มันดีกับกรองแอร์ยังไงนะครับพอฝุ่นมันไม่ฟุ้งนะครับกรองแอร์ก็จะยืดอายุกรองแอร์ได้ พอกรองแอร์ยืดอายุได้นะครับ ตัว ระบบปรับอากาศก็จะทำงาน น้อยลงไม่ได้ทำงานหนักขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว ตู้แอร์นะครับ ก็จะตันช้าลงด้วยนะครับ ยืดอายุการทำงานของระบบปรับอากาศ นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง ยาวขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งการเอาออกมาทำความสะอาดครับก็ง่ายนิดเดียวครับเราก็แกะตัวหมุดตรงนี้ฮะมันมี4จุด1 2 3 4นะครับ4จุดเนี้ยนะครับแกะออกมาแล้วเข้าไปเคาะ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 นะครับซึ่งถ้าไม่มีตัวดักฝุ่นตัวเนี้ยนะครับเราต้องเอาพรมทั้งผืนเนี่ยออกมาทำความสะอาดซึ่ง ถ้าติดพรมเต็มคันแบบนี้ครับมันจะเอาออกค่อนข้างยาก ใส่ยากเอาออกยากนะครับแต่พอมีดักฝุ่นตัวเนี้ยนะครับมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับตัวเนี้ยนะครับลูกค้าเลือกสีได้นะว่าจะเอาสีอะไร ลายแบบไหนมีให้เลือกนะครับ ถ้าสนใจแบบนี้ครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมชายเดียวครับ 091-551-4259 ผมอยู่ประจำที่กาแล็กพระราม 2นะครับ ก่อนถึงโลตัสพระราม 2นิดเดียวครับ มาดูรถดูเสร็จก็ไปเดินโลตัสซื้อของต่อได้เลย นะครับพระราม 2จงช่วงของผมเนี่ยมันทำค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวมีอะไรหล่นลงมานะครับ ดูด้านหลังกันครับ นี่ครับชุด พรมนะครับมันก็จะมีถึงข้างหลังด้วยนะครับ ปิดถึงเบาะหลังเลยนะครับปูนอนได้นะครับ ด้านข้างก็มีนะครับแล้วก็ที่พื้นมีหมดเลย นะครับ กล่อง2กล่องนี้เป็นตัวสายชาร์จครับ car charger เป็นสายชาร์จเคลื่อนที่นะครับส่วน Electrifying Gun นะครับเป็นสาย V2L ดึงไฟรถออกมาใช้เป็นไฟบ้านครับ ส่วนถุงนั้นครับเป็น Tire Repair Kit ก็คือชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะครับหลายคนคิดว่าจะใช้ตอน ปะยางซ่อมยางฉุกเฉินเท่านั้นจริงๆแล้วตัวปั๊มลมไฟฟ้าครับเอามาใช้เป็นปั๊มลมได้เลยนะครับไม่ต้องไปเติมตามปั๊มให้มันยุ่งยากนะครับ นี่ด้านหลังมีกระเป๋าด้วยนะครับเผื่อใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ อันนี้เป็นจุดปล่อยรถจุดใหม่ของทางกาแล็กพระราม 2นะครับอยู่ด้านบนโชว์รูมเลยนะครับก็จะ เย็นสบายขึ้น กว้างขวางขึ้นนะครับ แล้วนี่เป็นตัวบอร์ดครับ เราทำเป็น ตัวยินดีกับลูกค้านะครับลูกค้าท่านใดมารับก็จะมีทำแบบนี้ให้นะครับ ดูพรีเมียมขึ้นเลยนะครับ มีโบรับรถครับ อันใหญ่ๆแบบนี้นะครับหลายคนชอบ <laughs> ครับเป็นไงกันบ้างครับผมพาไปดูรถที่เราเตรียมส่งมอบกันแล้วนะครับ อธิบายถึงประโยชน์ของตัวผ้ายางพรมแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตัวโปรโมชั่นโอเคโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ยังมีคล้ายๆเดิมนะครับ ดอกเบี้ย 0% มีให้ถึง 5 ปีด้วยกันเมื่อดาว 25% นะครับผ่อนไม่เกิน 60 งวดดอกเบี้ย 0% เลยนะครับประกันภัย 2 ปีนะครับผมแล้วก็มี ตัว Home Charger มีประกันภัยมีตัวสายชาร์จฉุกเฉินมีบำรุงรักษาฟรี 8 ปีให้นะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงเดิมเลยนะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดสนใจที่จะทดลองขับหรือมาชมรถตัวจริงครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ผมชายเดียวครับ ประจำอยู่ที่กาแล็กพระราม 2นะครับบอกอีกแล้วกลัวลืมนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะเช็ดรถอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันพร้อมสำหรับลูกค้าที่จะรับรถเนาะ วันนี้ครับก็ ลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดมีคำถามฝากคำถามมาได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับทิ้งคำถามไว้ได้นะครับเรื่องไหนไม่รู้ผมจะเสาะหาคำตอบให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เรื่องความรู้รอบตัวเนี่ยวางใจผมได้นะครับผมอยู่ในวงการรถมา10 กว่าปี นะครับผมเป็นคนเล่นรถเก่าๆเนี่ยแต่ก่อนผมชอบนะครับ ไม่ต้องเป็นเรื่องรถไฟฟ้าก็ได้เรื่องอื่นเรื่องใดได้ทุกเรื่องครับขอให้เป็นเรื่องรถนะครับหรือปรึกษาเรื่องอื่นก็ได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม